สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะกับสมาธิ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติหลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโมแห่งวัดป่าอรัญญวิเวกตำบลบ้านคาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมประวัติและประสบการณ์การทำสมาธิภาวนา รวมทั้งการที่ท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นอย่างไรได้ฟังธรรมะจากองค์หลวงปู่มั่นอย่างไรท่านได้ปฏิบัติธรรมอย่างไรขอเชิญรับชมไปพร้อมกันครับนามเดิมของท่านคือตื้อปาลิปัตเป็นบุตรของนายปาและนางปัดปาลิปัตท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2431 ณ บ้านคาตำบลบ้านคาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมท่านได้เป็นศิษย์วัดตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็ได้รับบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ระยะหนึ่งเมื่ออายุได้21ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระอาจารย์คารเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาวิชาธรรมะหรือเรียนสนธิเรียนนามและมูลกระจายซึ่งผู้ที่จบหลักสูตรนี้ก็เรียกว่านักปราชญ์ท่านมีความเลื่อมใสในพระธุดงค์กรรมฐานและได้พบกับสหธรรมิกอีกรูปหนึ่งของท่านก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโนท่านได้เคยเดินธุดงค์ไปด้วยกันหลายแห่งจนกระทั่งไปอยู่ทางภาคเหนือด้วยกัน เมื่อท่านได้บวชอยู่นานถึง19ปี ในปี 2471 จึงได้ญัตติเป็นพระธรรมยุตเมื่อท่านมีอายุ40ปี โดยมีท่านพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโทเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูศรีพิสารสารคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระครูนภีศรีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ท่านมีข้อวัดปฏิบัติเด็ดขาด เอาจริงเอาจังมีอุปนิสัยขวานผ่าซากในวาจาเป็นผู้ที่มีนิสัยแจ่มใสโผงผางเทศนาโวหารไม่เคยไว้หน้าใคร ไม่ว่าจะมีฐานะอย่างไรมั่งมีผู้ดีหรือยาจก ท่านใช้คำพูดเหมือนกันหมด มีคำคมขำขันแฝงเสมอ ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านได้บำเพ็ญกรรมฐานสร้างบารมีที่ภาคเหนือ โดยได้สร้างวัดป่ากรรมฐานขึ้นหลายแห่ง เช่นวัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริม วัดป่าสามัคคีธรรมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดป่าอาจารย์ตื้อจนพ.ศ. 2515 ญาติโยมและคณะศิษย์ทางนครพนมก็ได้อาราธนาท่านกลับไปจำพรรษาที่บ้านเกิดคือที่บ้านขาณวัดอรัญญวิเวก ตำบลบ้านขาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ถึงวันที่19กรกฎาคม พ.ศ.
2517 ณ วัดอรัญญวิเวกบ้านคา จังหวัดนครพนม ท่านก็ได้มรณภาพลง สิริรวมอายุได้ 86 ปี 5 เดือน 16 วัน เป็นพรรษาที่ 46 พระอาจารย์ตื้อกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ หลวงปู่ตื้อ อจลธมฺโม ท่านได้พบกับพระอาจารย์หลวงปู่มั่นที่บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถวายตัวเป็นศิษย์ท่านด้วยความเคารพเลื่อมใส จากนั้นก็ได้ออกธุดงค์ไปยังนครเวียงจันทร์ หลวงพระบาง แล้วก็กลับเข้าฝั่งไทย ต่อมาท่านทราบว่าพระอาจารย์มั่นและท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท ได้มาพำนักและอบรมกรรมฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านจึงได้เดินธุดงค์กรรมฐานจากจังหวัดเลยขึ้นสู่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วได้เข้าไปกราบท่านพระอาจารย์มั่น โดยพักอยู่กับท่านที่วัดเจดีย์หลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุต แล้วก็ออกติดตามท่านพระอาจารย์มั่น เดินธุดงค์กรรมฐานไปตามถ้ำต่างๆ ซึ่งหลวงปู่ตื้อเป็นลูกศิษย์เอกของท่านพระอาจารย์มั่นในกองทัพธรรมครั้งนี้ด้วย เหตุการณ์ที่ถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านพระอาจารย์มั่นได้นิมิตเห็นถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งอยู่บนดอยเชียงดาว เป็นถ้ำที่มีบริเวณกว้างขวางและสวยงาม อยู่บนดอยที่สูง มีหน้าผาสูงชันมาก ยากที่ใครจะขึ้นไปได้ ท่านพระอาจารย์มั่นพิจารณาว่า หลวงปู่ตื้อเป็นบุคคลที่เหมาะสมที่สุดที่จะขึ้นไปดูถ้ำ หลวงปู่ตื้อพร้อมด้วยพระสามรูป จึงได้ขึ้นไปดูถ้ำตามที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งไว้ การเดินทางลำบากมากที่สุด บนยอดเขามีธรรมชาติที่ผิดปกติคือลมพัดแรงมาก ตกกลางคืนยิ่งพัดแรง จะปลิวไปตามลมเหมือนกับใบไม้เสียให้ได้ ยิ่งดึกยิ่งลมแรง บนเขาจะมีพวกชาวเขาแท้ๆอาศัยอยู่ ตรงหน้าถ้ำมีสระน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ต้องอาศัยแพข้ามจึงจะไปได้ แล้วก็จะถึงถ้ำ พระที่ไปด้วยกันไม่มีใครกล้าจะไป หลวงปู่ตื้ออาสาจะข้ามไปดูก่อน ท่านจึงนั่งสมาธิ เมื่อจิตสงบก็ได้ยินเสียงพูดเบาๆ พอเสียงเงียบหายไป ก็ปรากฏมีเสียงหนึ่งพูดแรงมาว่า งูใหญ่ 2-3 ครั้ง พอเสียงเงียบหายไป ก็ปรากฏชายรูปร่างดำทะมึนสูงใหญ่ มายืนแล้วพูดว่า ท่านจะเข้าไปในถ้ำไม่ได้หรอก เพราะมีงูใหญ่มากเฝ้ารักษาอยู่ หลวงปู่ตื้อตอบว่า ที่พวกข้าพเจ้าขึ้นมาที่นี่ ก็ไม่ได้มาเบียดเบียนใคร ไม่ได้มุ่งมาจะเอาอะไร แต่ประสงค์ที่จะขึ้นมาเพื่อดูถ้ำ เพราะท่านพระอาจารย์มั่นใช้ให้มาดู พอหลวงปู่ตื้อพูดจบ ชายคนนั้นก็หายไป ท่านก็ออกจากสมาธิ แล้วจัดแจงจุดเทียนไว้ที่หัวแพ เพื่อลอยน้ำข้ามไปฝั่งนู้น น้ำลึกมากอย่างไม่ถึงเลย เมื่อไปถึงถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้านี้ เป็นบริเวณธรรมชาติที่สวยงามมาก สะอาดสะอ้านน่าอยู่ ลักษณะของถ้ำกว้างและยาวลึกเข้าไปข้างใน หลังถ้ำมีแอ่งน้ำธรรมชาติ น้ำใสสะอาดน่าดื่มกิน ถ้ำสะอาดเหมือนมีคนเฝ้ารักษาอยู่ประจำ ภายในถ้ำสว่าง ถึงจะลึกเข้าไปอย่างไรก็ไม่มืด มีแสงสว่างในตัว เป็นลักษณะพิเศษของถ้ำ หลังถ้ำจะมีป่าไม้ประเภทมีผลสดชื่น มีใบเขียวชอุ่ม และบนหลังถ้ำมองขึ้นไปชันมาก ไม่มีใครจะขึ้นไปได้ หากขึ้นไปก็ไม่สามารถลงมาได้ หลวงปู่ตื้อได้นั่งภาวนาอยู่ในถ้ำ มีพวกกายทิพย์เข้ามาหา และได้พบว่ามีวิญญาณชีปะขาวน้อยองค์หนึ่ง เป็นผู้เฝ้ารักษาถ้ำนี้ ท่านได้พักอยู่ที่ถ้ำนี้ครบ5 วันจึงกลับลงมา และมากราบเรียนเล่าเรื่องถ้ำพระปัจเจกพุทธเจ้า ให้ท่านพระอาจารย์มั่นทราบ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงพูดขึ้นว่า ทำไมพวกคุณไม่เลยพากันขึ้นไปดูบ่อน้ำทิพย์ที่อยู่ข้างหลังถ้ำด้วยล่ะ บ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นั้น ถ้าหากใครได้อาบและดื่มเป็นการชุบตัวแล้ว จะมีอายุยืนเกิน 5,000 ปี สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่า กระผมขึ้นไปเหมือนกันขอรับ แต่พอขึ้นไปบนหลังถ้ำนั้น ปรากฏว่ามีทางขึ้นเป็นหน้าผาสูงและก็ชันมาก สูงราวๆ10 วา 10 ถึง 15 วา ขึ้นไปไม่ได้ขอรับ เพราะหน้าผาสูงชันจริงๆ ทางอื่นที่จะขึ้นไปก็ไม่มี กระผมเดินดูรอบๆตั้ง 2-3 รอบ ถ้าหากขึ้นไปได้ก็คงลงมาไม่ได้ ท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นจึงกล่าวตอบว่า พวกเราคงไม่มีบุญวาสนาบารมีที่จะเหาะได้ละมั้ง จึงได้พากันเดินลงมาจนเท้าแตกหมด ถ้าหากว่าขึ้นไปได้ก็คงลงมาไม่ได้ แต่ขึ้นไม่ได้และลงมาได้อย่างนี้ก็สามารถมากแล้ว เหตุการณ์ที่บ้านพร้าว ท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม และพระภิกษุสามเณรบางส่วน ได้เดินธุดงค์ไปทางบ้านพร้าว พอดีมีช้างเชือกหนึ่งยืนกินใบไผ่ขวางหน้า บนทางแคบๆที่จะเดินผ่านไป คณะกองทัพธรรมไม่สามารถเดินผ่านไปได้ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านตื้อลองพูดกับช้างดูบ้างสิ หลวงปู่ตื้อจึงพูดขึ้นว่า พี่ชาย ขอพูดด้วย เท่านั้นเอง ช้างเชือกนั้นก็หยุดกินใบไผ่ทันที ช้างหันมาทางพระกองทัพธรรมทันที มีท่าทางหูกางออก ยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิกเลย หลวงปู่ตื้อจึงพูดต่อไปว่า พวกเราขอทางเดินหน่อย พี่ชายมายืนกินใบไผ่อยู่ที่นี่ พวกเราจึงไม่มีทางเดิน เพราะพี่ชายยืนปิดทาง พวกเรากลัวพี่ชายมาก ขอให้หลีกทางให้พวกเราด้วย พอพูดจบช้างก็รีบหันหน้าเข้ากอไผ่ข้างทาง ประหนึ่งแสดงให้รู้ว่าได้หลีกทางให้แล้ว คณะกองทัพธรรมจึงเดินผ่านไป แต่พระอาจารย์แหวนสุจินโน พอผ่านช้างไปประมาณวาเศษๆเท่านั้น ขอเหล็กสำหรับแขวนกลดธุดงค์ของท่านได้ไปเกี่ยวกับกิ่งใบไผ่เข้าพอดี จะปลดอย่างไรก็ไม่หลุด ช้างกลับยืนนิ่งเฉย ท่านพระอาจารย์มั่นจึงเรียกให้หลวงปู่ตื้อไปช่วยพระอาจารย์แหวนจึงหลุดออกมาได้ แล้วได้พากันเดินไปหาท่านพระอาจารย์มั่น พร้อมกับหยุดพักผ่อนสนทนากัน ถึงเรื่องช้างเชือกนั้นว่าเป็นสัตว์ที่ฉลาด ท่านพระอาจารย์มั่นกล่าวว่า ท่านตื้อเก่งมาก สามารถพูดให้ช้างตัวใหญ่เก็บอาวุธร้ายแรงแล้วหลีกทางให้ พอมันเห็นถนัดว่าเป็นผ้ากาสาวพัดครองอยู่ ก็รู้ทันทีว่า เป็นเพศที่สงบเย็นไม่เบียดเบียนใครและเชื่อใจได้ ก็หลีกทางให้แต่โดยดี เดินธุดงค์ไปแม่ฮ่องสอน ท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ได้ถามหลวงปู่ตื้อถึงเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานว่า ท่านตื้อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อจึงกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ เรียนต่อไปว่า กระผมทำอย่างไร เจ้าผีตัวนั้นก็ไม่หนี จนได้รุ่งอรุณรุ่งสว่าง เจ้าผีตัวนั้นจึงขึ้นเขาไป ท่านพระอาจารย์มั่นจึงพูดว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตื้อเล่าต่อไปว่า ผีตัวนี้เป็นผีเจ้าที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าหากเราชนะมันไม่ได้ก็คงลำบาก และจากนั้นเจ้าผีตัวนั้นก็ไม่มาอีกเลย ถ้าหากเรายอมแพ้มันแล้ว มันก็จะรบกวนทุกคืน แต่ในเหตุการณ์เช่นนั้นจึงต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย อารมณ์เข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำขาดไม่ได้คำว่าพุทโธนี่เอง ผีกลัวมากที่สุด โปรดติดตามเปิดประวัติพ่อแม่ครูอาจารย์ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนต่อไป สวัสดีครับ